โอ้ทำอะไรกินเนี่ย
ไปวานนี่เด้ไปกับแม่วันนี้จะมาดักปลา ที่น้ำล้นนะครับเพราะว่า มองเห็นน้ำมันมาก ก็จะเอาเลขปรุงอาหารนะก็ทำนี้ ก็ฝาก FC ด้วยครับ ว่ามี FC ถามว่า ปูถึง 4,000 หรือยัง ยังเพิ่ง 3,000 กว่าก็อยากจะฝาก FC ว่าให้ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
โอ้มาดูคุณพ่อนะเอาอะไรมา
อ้าว
โอ้
อะไรมานั่น
ได้ปลาตัวหนึ่งวันนี้
โอ้
โอ
ตกตาย้
ทำไงกินเนี่ยโอ้ทำอะไรกินเนี่ย
ไปวานนี่เด้ไปกับแม่
ที่ไปใส่เมื่อวานนี่นะ
ตัวโตมากเลย
ที่เอาส่งไปใส่เมื่อวานนี้
เขาเรียกว่าปลาอะไรแม่เนี่ย
ปลาตองกาย
ปลาตอง
ปลาตอง
กายมันไป
ตองกายไม่มีจุด
มีจุด
อ๋อมันมีจุดเนี่ย อ๋อ1 2 3 4 5 6 7
อันนี้
นี่ปลาตอง
ปลาตอง
7จุด
ธรรมดา
ธรรมดา
อันนี้ปลาตองธรรมดา
ตอง
อันนี้ปลาตองกาย
วันนี้ได้3 ตัวนี่แหละกินแค่นี้ก็พอนะ
ปลด
เดี๋ยวจะลาบ
อันนี้ปลาหลด
หมก
เดี๋ยวจะลาบให้ดู
สุดยอดเลยอันนี้เป็นปลาตองที่
ปลาตองกาย
มันลงมาจากน้ำอ่างน้ำคลอง
ที่ชาวบ้านเขาเอาไปทำลาบปลาตองลาบปลาตองนี่ใช่ไหมแม่
ลาบหมกอันนี้แหละ
ลาบหมกปลาตองนี่ฮะ
ลาบหมกปลาตอง
เอามาเป็นอาหารใน FC เอามาทานเช้านี้
ครับ
ดูในเน็ตเอานะคะ
พระเดียวหรอมัน อ๋อ ยังไม่เคยเห็นสักทีเพิ่งเจอวันนี้
เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาตำให้ดูค่ะจะใส่โคกตำให้ดูนะคะได้เยอะนะคะ ปู่สำทำเกษตรไปนาได้ปลามาตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะย่าหน่อยจะลาบให้ดูนะคะ ก็เอาข้าวเหนียวคุยเลย นี่ เอาข้าวเหนียวคุยเลยนี่
ต้องหา
ไม่ได้ไปไหนแล้วปิ้งในนี่ต้องนั่งเฝ้าเพราะว่ามันบางนิดเดียว
ต้องซื้อนาฬิกามาให้แม่
<laughs> ปิ้งหมกปลา <laughs> ปิ้งหมกปลา ปลาที่ลาบมาแล้วก็ใส่ตองหมก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ตองหมกมา สุกแล้ว ก็จะมาไขออก
ปลาตองนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะแม่เนาะ สุกง่ายเนาะ นี่โอ้โหนี่
มันจะแก่ดี
มันปลาหนึ่งอ่อนปลาเจ็ดอยู่
เห็นไหม
โอ้นี่
แต่ว่า
มันจะน่าทานมากเลย
น่ากินมากเลยหอม FC หอมมากเลย
น่าทานมาก น่าทานมากเลย
กลิ่นของเนื้อปลาถ้าตลาดนี้ขายหมกเท่าไหร่เนี่ยแม่แพงอยู่นะ
โอ้ก็หมกละ20 บาทเขาก็ไม่ทำเยอะขนาดนี้หรอก
ทำแค่ครึ่งเดียวเนาะ
มันร้อน
นี่มันร้อน
มันติด
นี่โอ
มันจะประมาณใครกินทีละ2
้นี่
ห่อก็พอ
กินทีละสองห่อก็พอนะ
เนี่ยกินไม่หมดมันเป็นของเก่า
นี่ ผลงานของคุณพ่อนะครับเมื่อเช้าไปเอาปลามา
ว่าเป็น คนหาเสบียงมาแม่ก็เป็นคน
อ๋อนี่
ดัดแปลง
แม่ขูดซะเรียบเลยเมื่อกี้
มันจะเรียกเลยเสียดายเนาะ
นี่ เสียดายดูแม่ขูดนะฮะ
คนไปหาเขาก็หายากเลย
นี่
สงสาร
ขูดทุกเม็ด
ทุกเม็ดไม่ให้เสียหายนะไม่จะขายหมดก็ได้นะ
ให้หมดรถ
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นี่มันยังไม่เย็นนะ ถ้าเย็นแล้วมันก็จะปอกง่ายเม็ดพลาสติก มันก็จะประมาณนี้นะ FC
น่ากิน
แซ่บ
ฮะให้พ่อชิมหน่อย
เดี๋ยวชิมก่อน
ให้พ่อชิมก่อนพ่อรีบเลย
โอ้โหจะรีบเลย
ผลงานของพ่อนะฮะผลงานของพ่อ
ยังไง
เดี๋ยว
นี่
กี่เปอร์เซ็นต์ 99.99
พ่อบอกว่าเคี้ยวอยู่ยังพูดอะไรไม่ได้
ครับ
90
90
น่าจะให้ 9
เกือบเต็มร้อย
เดี๋ยวเต็มร้อย
โอ้
<laughs> ถ้ามีรสเผ็ดอีกนิดหนึ่งก็
90% โอ้ก็ไม่อยากให้เผ็ดนี่แหละก็ตารสชาติตามใจ
เยี่ยม
เยี่ยม
สุดยอด
แล้วก็เยี่ยม
นี่นะฮะ
เมนู เดี๋ยวนะคะน้ำก่อน <laughs> เมนูวันนี้นะคะย่าหน่อย ปรุงแต่งเองมือ ยังดำอยู่ เห็นไหมคะน่าทานนะคะ
น่าทานมาก
อิ่มไปแล้วมื้อนี้ ตัวผู้ตัวผู้
ตัวปู
กัดไปเลย กินกับอร่อย